ค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มในเนื้อหาของข้อเจ็ดภาคบังคับคดีในสาขาวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ พี่ก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้น้องๆทราบก่อนว่า ด้วยกฎหมายภาคบังคับคดีเนี่ยได้มีการแก้ไขไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นการนำเอาหลักกฎหมายเดิมเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขและนำคำพิพากษาฎีกาที่เป็นบรรทัดฐานเนี่ยมาเพิ่มเติมลงในกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยในการรับฟังธงคำตอบเนี่ยพี่ก็ได้มีการปรับปรุงธงคำตอบในส่วนของเลขมาตราและเนื้อหาของธงคำตอบให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ที่ได้มีการแก้ไขแล้วนะคะ และหากมีเรื่องไหนที่มีการเปลี่ยนหลักการของกฎหมายภาคบังคับคดีไปเลยเนี่ยพี่ก็ได้ทำการปรับปรุงและไม่นำข้อความในส่วนนั้นมาอยู่ในธงคำตอบ โดยจะได้มีการแจ้งให้น้องๆเนี่ยทราบเป็นรายข้อของธงคำตอบไปนะคะ สบายใจได้ว่าจะมีข้อสอบเก่าในภาคบังคับคดีเนี่ยให้น้องๆได้รับฟังย้อนหลังแบบถูกต้องตามกฎหมายใหม่ ก็ขอให้สนุกในการรับฟังกับข้อเจ็ดภาคบังคับคดีนะคะ ข้อเจ็ด สมัยที่ ห้าสิบหก สำหรับบ้านตกเป็นกรรมสิทธิ์ของนายรวยอยู่แล้วโดยการขายฝาก การที่นายรวยขอให้บังคับคดีโดยให้นายรวยเข้าครอบครองบ้าน เป็นการใช้สิทธิติดตามและเอาคืนซึ่งทรัพย์สินของตน จากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์จะยึดไว้ หนี้ตามคำพิพากษาสำหรับบ้านจึงเป็นการบังคับคดีให้นายจนลูกหนี้ตามคำพิพากษา ต้องกระทำการส่งมอบบ้านให้แก่นายรวย เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ไม่ใช่การบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินของนายจน ลูกหนี้ตามคำพิพากษา กรณีจึงไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์ตามมาตรา สามสองสอง วงเล็บ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองแปดเจ็ด กฎหมายเดิม ที่นางเจียมจะขอกันส่วนได้ ศาลต้องมีคำสั่งยกคำขอในส่วนนี้ ส่วนเครื่องรับโทรทัศน์สีเป็นสินส่วนตัวของนางเจียม นายจนลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นายรวยเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในส่วนค่าเสียหายจำนวน ห้าแสน บาท ซึ่งเป็นหนี้เงิน จึงไม่มีสิทธิ์บังคับคดีเอาแก่เครื่องรับโทรทัศน์สี ซึ่งเป็นสินส่วนตัวของนางเจียมบุคคลนอกคดี ไม่ว่าหนี้ตามคำพิพากษาในส่วนนี้ จะเป็นหนี้ร่วมหรือไม่ก็ตาม ศาลต้องมีคำสั่งให้ปล่อยเครื่องรับโทรทัศน์สีที่ยึดไว้ ตามมาตรา สามสองสาม วงเล็บกฎหมายใหม่ วงเล็บ สองแปดแปด กฎหมายเดิม ข้อเจ็ด สมัยที่ ห้า สิบเจ็ด วงเล็บ กอไก่ หากนายตุลเจ้าหนี้ผู้ร้องไม่ได้ดำเนินการบังคับคดีแก่ทรัพย์สินของนายชม ลูกหนี้ตามคำพิพากษา จนเกินกำหนดสิบปี นับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด นายทุนเจ้าหนี้ย่อมสิ้นสุดที่จะบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินของนายชม และการขอเฉลี่ยทรัพย์ก็เป็นการบังคับคดีอย่างหนึ่ง เพื่อเอาทรัพย์สินของนายชม ชำระหนี้ของนายทุนผู้ขอเฉลี่ย ดังนั้นจึงหมดสิทธิ์ที่จะร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ของนายชมลูกหนี้ ข้อคัดค้านของนายวิทย์เจ้าหนี้ดังกล่าว จึงเป็นเหตุต่อสู้นายตุลผู้ร้องขอได้ วงเล็บ ตามมาตรา สองเจ็ดสี่ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองเจ็ดหนึ่ง กฎหมายเดิม การที่นายชมลูกหนี้ตามคำพิพากษา ยกข้อต่อสู้ว่า นายชมมีทรัพย์สินอื่นที่จะบังคับคดีได้นั้น บทบัญญัติตามมาตรา สามสองหก วรรคสอง วงเล็บ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองเก้าศูนย์ วรรคสอง กฎหมายเดิม เป็นบทบัญญัติให้สิทธิแก่นายวิทย์เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งทำการบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินของนายชมลูกหนี้ตามคำพิพากษา ที่จะยกเป็นเหตุโต้แย้งคัดค้านไม่ให้นายกิจเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ในคดีอื่น เข้าเฉลี่ยทรัพย์ ไม่ใช่ให้สิทธิแก่นายชมลูกหนี้ตามคำพิพากษา ยกขึ้นเป็นเหตุโต้แย้งคัดค้าน ข้อเจ็ด สมัยที่ ห้าสิบแปด วงเล็บ กอไก่ เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดี รับเงินจำนวน สี่ล้านบาท จากนายจัตวา เพื่อชำระหนี้แก่นายเอกครบถ้วนแล้ว นายเอกย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับคดีแก่ที่ดินแปลงนี้อีกต่อไป และไม่ใช่กรณีนายเอกสละสิทธิ์ในการบังคับคดี หรือเพิกเฉยไม่ดำเนินการบังคับคดี ภายในเวลาที่เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนด กรณีจึงไม่ตกอยู่ในบังคับตามมาตรา สามสองเจ็ด วงเล็บ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองเก้าศูนย์ วรรคแปด กฎหมายเดิม นายตรีไม่มีสิทธิ์ขอให้ดำเนินการบังคับคดีแก่ที่ดินดังกล่าวต่อไป คำสั่งศาลชั้นต้นที่ยกคำร้องของนายตรีจึงชอบด้วยกฎหมาย วงเล็บขอไข่ เมื่อที่ดินแปลงที่นายเอกนำพนักงานบังคับคดียึดไว้เป็นสินสมรส ระหว่างนายโทและนางสวย จึงเป็นทรัพย์สินที่นายโทและนางสวย เป็นเจ้าของรวมกัน โดยมีส่วนเท่ากัน นางสวยมีส่วนอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง ในเงินจำนวน สี่ล้านบาท ที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดถือไว้แทนราคาที่ดิน นางสวยย่อมมีสิทธิ์ขอกันส่วนได้ ในฐานะเจ้าของรวม ตามมาตรา สามสองสอง วงเล็บ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองแปดเจ็ด กฎหมายเดิม สิทธิ์กันส่วนของนายสวย ไม่ใช่มีแต่กรณีบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์ของนายโทเท่านั้น คำสั่งศาลชั้นต้นที่ยกคำร้องของนางสวยจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ข้อเจ็ด สมัยที่ ห้าสิบเก้า การร้องขอให้ปล่อยทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานบังคับคดียึดไว้ ซึ่งต้องกระทำก่อนที่ได้เอาทรัพย์สินดังกล่าวออกขายทอดตลาด ตามมาตรา สามสองสาม วงเล็บกฎหมายใหม่ วงเล็บ สองแปดแปด วรรคหนึ่ง กฎหมายเดิม หมายความถึง การขายทอดตลาดบริบูรณ์โดยเจ้าพนักงานบังคับคดี การขายทอดตลาดครั้งแรกที่เลื่อนไป จึงยังถือไม่ได้ว่าเป็นการขายทอดตลาด นายส้มมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขัดทรัพย์ก่อนการขายทอดตลาดครั้งที่สองได้ คำสั่งศาลชั้นต้นชอบแล้ว เมื่อรถยนต์ที่นายกล้วยจำนำไว้ต่อนายตาล ครบกำหนดไถ่แล้ว นายตาลย่อมมีสิทธิ์ตามมาตรา สามสองสี่ วงเล็บ กฎหมายใหม่ วงเล็บ สองแปดเก้า กฎหมายเดิม ในการที่จะได้รับชำระหนี้จำนำก่อนนายเงาะ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของนายกล้วย คำสั่งศาลชอบแล้วเช่นกัน ข้อเจ็ด สมัยที่ หกสิบ จำเลยผิดนัดไม่ชำระหนี้แก่โจทก์ตั้งแต่งวดแรกระยะเวลาของการบังคับคดีโจทก์จึงเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ข้อคัดค้านของโจทก์ที่เกี่ยวกับการชำระหนี้ของจำเลยให้โจทก์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้น ไม่มีผลทำให้การเริ่มนับระยะเวลาการบังคับคดีของโจทก์เปลี่ยนแปลงไป เมื่อโจทก์นำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินของจำเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่หก จึงเป็นการบังคับคดีที่ล่วงเลยเวลา สิบ ปี ตามมาตรา สองเจ็ดสี่ วงเล็บกฎหมายใหม่ วงเล็บ สองเจ็ดหนึ่ง กฎหมายเดิม โจทก์จึงหมดสิทธิ์บังคับคดีแก่จำเลย ข้อคัดค้านของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ข้อคัดค้านของโจทก์ที่ว่า โจทก์ขอให้ศาลแพ่งออกหมายบังคับคดีเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นการบังคับคดีภายใน สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วนั้น แต่เนื่องจากหลังจากโจทก์ร้องขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีแล้ว โจทก์กลับไม่ดำเนินการใดๆในทางบังคับคดีแก่จำเลยอีกเลย โจทก์เพิ่งนำเจ้าพนักงานบังคับคดี ไปยึดทรัพย์ของจำเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่หก จึงเป็นการบังคับคดีที่พ้นกำหนด สิบ ปี นับแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตามมาตรา สองเจ็ดสี่ วงเล็บกฎหมายใหม่ วงเล็บ สองเจ็ดหนึ่ง กฎหมายเดิม โจทก์จึงหมดสิทธิ์บังคับคดีแก่จำเลย ข้อคัดค้านของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นเช่นกัน ศาลแพ่งจึงสั่งถอนการยึดทรัพย์ของจำเลยได้